สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมจัดหางานนะครับซึ่งเป็นการลงนามนะครับสามสัญญาของกระทรวงแรงงานนะครับกับ เอ็ม โอ ยู ของกระทรวงแรงงานที่มีการเสนอไปแล้วก็ในส่วนของทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับที่มีความห่วงใยนะครับผู้สูงอายุของไทยนะครับแนะวิธีการในการปฏิบัติตัวเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพแล้วก็ไม่ให้พลัดตกนะครับจากที่สูงหรือว่าการดูแลความปลอดภัยในชีวิตด้วยนั่นเองนะครับทางด้านของกรมอนามัยนะครับที่จะมีการเน้นย้ำในเรื่องของร้านอาหารในแหล่งท่องเที่ยวนะครับเคร่งครัดในการปฏิบัติตาม โควิด Free Setting ทั้งสามด้านลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการวางแผนกลยุทธ์นะครับเร่งการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ตามเป้าหมายในเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ครบถ้วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับ เรามาพูดถึงในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยภายหลังนะครับการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยที่ประชุมนะครับมีมติเห็นชอบแนวทางในการนำแรงงานต่างด้าวนะครับที่ทำงานกับนายจ้างในประเทศไทยภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอโดยกล่าวว่านะครับทางกระทรวงแรงงานจะเปิดให้เป็นการนำเข้าแรงงานตาม เอ็ม โอ ยู ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คาดว่านะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นายจ้างสามารถยื่นความต้องการนะครับจ้างแรงงานที่กรมจัดหางานได้เลยโดยแรงงานต่างด้าวนะครับที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยต้องเข้ารับการกักตัวและการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับแรงงานต่างด้าวที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับต้องกักตัวเจ็ดวันหากฉีดหนึ่งเข็มหรือยังไม่เคยฉีดวัคซีนจะต้องกักตัวสิบสี่วันระหว่างกักตัวนะครับจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ แบบสองครั้งโดยให้นายจ้างนะครับและสถานประกอบการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายซึ่งประกอบไปด้วยนะครับค่าสถานที่กักตัวนะครับวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทและค่าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สองครั้งรวม สองพันหกร้อย บาทกรณีที่คนต่างด้าวนะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายจ้างหรือว่าบริษัทประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบค่ารักษาซึ่งวันสุดท้ายของการกักตัวแรงงานต่างด้าวที่ยังรับวัคซีนไม่ครบเกณฑ์จะได้รับการฉีดวัคซีนโดยทางกระทรวงแรงงานเป็นผู้จัดหาให้ในส่วนของเข็มที่สองนะครับทางกระทรวงแรงงานจะประสานกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดปลายทางนะครับเพื่อเป็นการนัดหมายฉีดวัคซีนให้แก่แรงงานต่างด้าวตามกำหนดโดยนายจ้างนะครับจ่ายแค่ค่าบริการทางการแพทย์เท่านั้นทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของกระทรวงแรงงานได้มีข้อสั่งการนะครับจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของดังกล่าวไว้ล่วงหน้าเพื่อให้นายจ้างและสถานประกอบการนะครับมีแรงงานที่เพียงพอในการขับเคลื่อนกิจการตลอดจนนะครับเศรษฐกิจของประเทศและเป็นการแก้ไขปัญหาการลักลอบเข้าประเทศนะครับสามารถควบคุมและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างเป็นระบบและเพื่อให้แรงงานต่างด้าวนะครับได้เข้าสู่ระบบการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเกิดประโยชน์แก่ประเทศไทยทั้งทางด้านเศรษฐกิจสาธารณสุขความมั่นคงและระบบการจ้างงานของประเทศทางด้านของนายไพโรจน์นะครับโชติเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการนำแรงงานต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศนะครับตาม เอ็ม โอ ยู ภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า มีค่าใช้จ่ายรวมการนำเข้าอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง สองหมื่นสองพันสี่สิบ บาท ต่อคนต่างด้าวหนึ่งคน ประกอบไปด้วยนะครับการตรวจโควิด สอง ครั้งนะครับ ตรวจลงตราวีซ่า ใบอนุญาตทำงาน ตรวจสุขภาพ ค่าประกันสุขภาพรวมโควิด ค่าบริการทางการแพทย์ และสถานที่กักตัวนั่นเอง ในส่วนของการกักตัวนะครับ ก็กักตัวตั้งแต่ เจ็ด วันจนถึง สิบสี่ วัน โดยมีแนวทางในการดำเนินงาน เจ็ด ขั้นตอนนะครับ ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คุณผู้ฟัง นายจ้างยื่นขอคำร้องกับสำนักงานจัดหางานในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ พร้อมด้วยเอกสารและหลักฐานนะครับ โดยนายจ้างต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในการกักตัวนะครับ คนต่างด้าวได้แก่นะครับ ค่าสถานที่กักตัว ค่าตรวจโควิด สิบเก้า ค่าบริการทางการแพทย์ ค่ารักษาพยาบาลกรณีติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าซื้อประกันที่ควบคุมนะครับ ค่าใช้จ่ายให้กับโรงพยาบาล ในส่วนขั้นตอนที่สองนะครับ ประเทศต้นทางนะครับ ดำเนินการรับสมัครคัดเลือก ทำสัญญา และจัดทำบัญชีรายชื่อ คนงานต่างด้าว ส่งชื่อให้กรมจัดหางาน และกรมจัดหางานจะส่งชื่อให้นายจ้างนะครับในส่วนขั้นตอนที่สามนั้นก็คือ นายจ้างหรือว่าผู้ที่ได้รับอนุญาตนะครับ ที่ได้รับรายชื่อคนงานต่างด้าว หรือว่าคำร้องขอใบอนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว พร้อมด้วยเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ กรมจัดหางานจะมีการทำหนังสือถึงสถานทูตไทย ณ ประเทศต้นทางของคนต่างด้าว เพื่อพิจารณาออกวีซ่าให้แก่คนต่างด้าวตามบัญชีรายชื่อและหนังสือแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่ออนุญาตให้คนต่างด้าวเดินทางเข้ามาในประเทศ ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองตามที่นายจ้างได้แจ้งไว้ ในส่วนขั้นตอนที่ห้านะครับ เมื่อคนงานต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรต้องแสดงหนังสือยืนยันการขออนุญาตให้เข้ามาทำงาน และผลตรวจโควิด สิบเก้า และหลักฐานการได้รับวัคซีนนะครับ ถ้ามีนะครับคุณผู้ฟัง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะตรวจนะครับลงตราอนุญาตวีซ่า เป็นระยะเวลา สอง ปี จากนั้นนะครับจึงเดินทางเข้าไปยังสถานที่กักตัว โดยยานพาหนะที่นายจ้างนะครับแจ้งไว้เท่านั้น และต้องเดินทางตามเส้นทางที่กำหนด ห้ามแวะสถานที่ใดๆ ก่อนจะถึงสถานที่กักตัวนะครับ ในส่วนขั้นตอนที่ หก นะครับ คนงานต่างด้าวนะครับเข้ารับการตรวจสุขภาพ หก โรคกักตัว และก็ในส่วนของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ โดยคนงานต่างด้าวนะครับฉีดวัคซีนมาจากประเทศต้นทางครบแล้วนะครับเข้ารับการตรวจสุขภาพ หก โรค หากตรวจผ่านแล้วนะครับ ก็จะมีการกักตัวแค่ เจ็ด วัน และก็จะมีการตรวจโควิด สิบเก้า เป็นครั้งที่ สอง ต่อไปตามระยะเวลานั่นเอง เลขหนึ่งนะครับ ถ้าหากนะครับคนงานต่างด้าวที่ยังไม่ฉีดวัคซีน หรือฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ยังไม่ครบเข้ารับการตรวจสุขภาพ หก โรคนะครับ หากตรวจผ่านนะครับ กักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วัน และตรวจเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า สอง ครั้งโดยทางกระทรวงแรงงานนะครับจะสนับสนุนวัคซีนเพื่อดำเนินการฉีดให้แก่คนต่างด้าว ทั้งนี้นะครับกรณีที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ให้เข้ารับการรักษาโดยนายจ้างหรือว่าประกันสุขภาพที่นายจ้างซื้อไว้นะครับให้กับผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษานั่นเอง ในส่วนขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับขั้นตอนสุดท้าย คนงานต่างด้าวนะครับรับการอบรมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณสถานประกอบการเมื่อผ่านการอบรมแล้ว คนงานต่างด้าวนะครับได้รับใบอนุญาตการทำงาน โดยอนุญาตให้ทำงาน จะเริ่มจากวันที่คนงานต่างด้าวนะครับ ได้รับการลงตราวีซ่าให้เดินทางเข้าในประเทศได้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังนายจ้างและสถานประกอบการต่างๆนะครับ ควรปฏิบัติตาม แล้วก็นำเข้าแรงงานอย่างถูกกฎหมายนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด แล้วก็เกิดข้อผิดกฎหมาย จะได้ทำกิจการได้อย่างปกติและถูกกฎหมายต่อไปนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับ ทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับ ห่วงใยผู้สูงอายุ แนะวิธีการในการปฏิบัติเพื่อเป็นการก้าวเดินอย่างมั่นคงป้องกันการพลัดตกหลุม หรือว่าพลัดตกจากที่สูงนะครับ ด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ กล่าวว่าปัจจุบันนะครับ คุณผู้ฟังประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ มีอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วจากการเปลี่ยนแปลงของทางร่างกายนะครับ และการเสื่อมตามวัยของผู้สูงอายุ ทำให้มีปัญหาทางด้านสุขภาพ โดยเฉพาะนะครับ การพลัดตกหรือว่าการหกล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งนะครับ ของผู้ป่วยในวัยนี้นะครับ ทั้งยังเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับสอง รองจากการเกิดอุบัติเหตุจากการจราจร เสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด คน และยังทำให้เกิดนะครับ การบาดเจ็บที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบาดเจ็บที่ศีรษะกระดูกหัก โดยเฉพาะนะครับกระดูกนะครับในส่วนของสะโพกหัก มีจำนวนมากกว่า สามหมื่นแปดพัน คนต่อปีเลยทีเดียวเลยนะครับ คุณผู้ฟัง ทำให้ความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันลดลง และร้อยละยี่สิบของผู้ที่กระดูกสะโพกหักนะครับ มีโอกาสเสียชีวิตภายในหนึ่งปี ยังส่งผลให้เกิดความพิการเป็นผู้สูงอายุนะครับติดเตียงร้อยละ สิบถึงสามสิบ ต้องพึ่งพาผู้อื่นในการดูแลช่วยเหลือนะครับกิจวัตรประจำวันและคุณภาพชีวิตลดลงนะครับจากความพิการนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังสาเหตุของการพลัดตกนะครับในส่วนใหญ่จะเกิดจากการลื่นสะดุดหรือว่าก้าวพลาดนะครับบนพื้นที่เดียวกันมากถึงร้อยละหกสิบเจ็ดและตกจากบันไดนะครับร้อยละห้าจากการสำรวจนะครับพบว่าสถานที่หกล้มส่วนใหญ่ล้มนอกบ้านถึงร้อยละหกสิบล้มในบ้านร้อยละสี่สิบบ้านผู้สูงอายุนะครับที่มีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มนะครับถึงร้อยละเก้าสิบสามผู้สูงอายุยังคงใช้ชีวิตประจำวันในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยโดยขึ้นบันไดนะครับทุกวันถึงร้อยละสี่สิบเก้าเดินผ่านในพื้นที่ลื่นถึงร้อยละสามสิบเอ็ดขณะที่มีการดัดแปลงพื้นบ้านให้เหมาะสมนะครับกับสภาพร่างกายนะครับแค่ร้อยละยี่สิบห้าเท่านั้นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังนายแพทย์โอภาสยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุนะครับสามารถป้องกันได้โดยครอบครัวนะครับที่มีผู้สูงอายุควรประเมินความเสี่ยงจัดสิ่งแวดล้อมนะครับและให้ผู้สูงอายุนะครับก้าวเดินอย่างมั่นคงและปฏิบัติตามอย่างเก้าข้อที่ทางกรมควบคุมโรคได้มีการแนะนำนะครับนั่นก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับออกกำลังกายแบบใช้แรงนะครับต้านอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงทางกล้ามเนื้อและการทรงตัวและในส่วนขั้นตอนที่สองนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยไม่จำเป็นขั้นตอนที่สามนะครับควรเปลี่ยนท่าอย่างช้าๆขณะลุกหรือว่ายืนและขั้นตอนที่สี่นะครับการใช้อุปกรณ์นะครับช่วยเดินในกรณีที่มีความบกพร่องนะครับในการเดินหรือว่าการทรงตัวขั้นตอนที่ห้านะครับการสวมใส่นะครับหรือว่าการเลือกสวมเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าที่มีขนาดพอดีใช้รองเท้าหุ้มส้นมีดอกยางไม่ลื่นนะครับขั้นตอนที่หกนะครับเข้ารับการประเมินความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มนะครับปีละหนึ่งครั้งที่โรงพยาบาลส่วนตำบลหรือว่าหน่วยงานบริการสุขภาพใกล้บ้านและขั้นตอนที่เจ็ดนะครับการปรับบ้านให้เหมาะสมต่อการดำเนินชีวิตประจำวันขั้นตอนที่แปดนะครับถ้าหากหกล้มนะครับต้องแจ้งญาติหรือว่าผู้ดูแลให้ทราบทุกครั้งและขั้นตอนที่เก้านะครับขั้นตอนสุดท้ายญาติและผู้ดูแลนะครับควรเข้าไปดูแลเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ฟังที่สายด่วนของกรมควบคุมโรคนะครับที่เบอร์หนึ่งสี่สองสองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับอย่างเป็นประจำและเอาใจใส่ท่านอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะปลอดภัยต่อการหกล้มได้และการเอาใจใส่ท่านเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยเช่นเดียวกันและทำกิจกรรมกับท่านเนี่ยซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไม่เกิดโรคตามมาในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับที่มีการเน้นย้ำเกี่ยวกับร้านอาหารในแหล่งท่องเที่ยวนะครับควรปฏิบัติตามมาตรการ โควิด Free Setting ทั้งสามด้านนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่า ในช่วงที่ร้านอาหารนะครับเริ่มกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ โดยเฉพาะนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่มีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องขอความร่วมมือสถานประกอบการร้านอาหารปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดทั้ง สาม ด้านนะครับ ในด้านที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยทำความสะอาดโต๊ะที่นั่งนะครับทันทีก่อนและหลังใช้บริการนะครับโดยการใช้น้ำยาการทำความสะอาดนะครับหรือว่าผงซักฟอกทำความสะอาดนะครับจุดสัมผัสร่วม และห้องน้ำนะครับทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เน้นบริเวณนะครับจุดเสี่ยงเช่น ที่จับสายฉีดชำระที่นั่งนะครับโถส้วม หรือว่าปุ่มที่กดชักโครก โถปัสสาวะ ที่เปิดก๊อกอ่างล้างมือ กรอนหรือว่าลูกบิดประตูนั่นเองนะครับ รวมทั้งนะครับการทำความสะอาดก๊อกน้ำภายในสถานประกอบการ หรือว่าสถานให้บริการเกี่ยวกับอาหารนะครับ ล้างภาชนะให้สะอาดตามหลักสุขาภิบาลอาหารด้วยใช้น้ำยาล้างจานให้สะอาด แช่น้ำร้อนนะครับ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา สอง นาที อบหรือว่าผึ่งให้แห้งนะครับก่อนใช้ในการใส่อาหาร รวมทั้งนะครับการจัดให้มีการล้างมือพร้อมกับน้ำยาสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งทุกโต๊ะนะครับ การจัดอุปกรณ์กินรับประทานอาหารส่วนบุคคลได้แก่ อาหารหรือว่าภาชนะเครื่องปรุงรสนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นส่วนบุคคล โดยสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับสำหรับเจ้าที่ในการให้บริการ เว้นระยะห่างนะครับของบุคคลต่อโต๊ะ หนึ่งถึงสอง เมตร ควบคุมความแออัดนะครับของผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการในร้านอาหาร และให้งดนะครับการจัดบริเวณอาหารในรูปแบบการให้ลูกค้าหยิบตักอาหารด้วยตนเอง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับนั่นก็คือทางด้านของด้านผู้ให้บริการนะครับนั่นก็คือพนักงานทุกคนนะครับต้องฉีดหรือว่าควรฉีดวัคซีนนะครับตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ หรือว่าเคยมีประวัตินะครับติดเชื้อโควิดมาก่อนอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน หรือว่ามีผลตรวจ เอ ที เค ตามมาตรการนะครับแล้วไม่พบเชื้อ เช่นการสุ่มตรวจพนักงานในร้านอาหารทุก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ตรวจเชื้อนะครับเมื่อมีอาการที่น่าสงสัย หรือว่าตรวจนะครับเมื่อมีผลประเมินไทยเซฟไทยมีความเสี่ยงสูงนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังต้องเน้นย้ำนะครับและให้ปฏิบัติตามกฎกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับโดยความเสี่ยงของพนักงานทุกวันต้องมีการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอ และกำหนดให้ผู้รับผิดชอบนะครับต้องกำกับติดตามพนักงาน และผู้รับบริการทุกท่าน รวมทั้งนะครับงดรวมกลุ่ม ขณะปฏิบัติงานระหว่างพักการกินข้าวร่วมกันด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับในส่วนของการปฏิบัติขั้นตอนสุดท้ายนะครับด้านในส่วนของผู้รับบริการเองนะครับควรมีการคัดกรองความเสี่ยงของผู้รับบริการก่อนเข้ารับบริการโดยผ่านทางไทยเซฟไทยโดยขอความร่วมมือเจ้าของร้านนะครับและกำกับดูแลติดตามผู้รับบริการโดยให้ปฏิบัติตามนะครับตามกฎของกระทรวงเช่นเดียวกันผู้รับบริการนะครับต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับที่เดินเข้ามาใช้บริการตลอดเวลา เว้นระยะห่างอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ต้องมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังใช้บริการนะครับ ถ้าหากมีอาการเจ็บป่วย มีอาการไข้ มีอาการจาม หรือว่ามีน้ำมูกนะครับ ก็ควรที่จะรีบพบแพทย์โดยด่วนนะครับ ในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับ ทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่จะมีการตั้งเป้าหมายในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมนะครับ ประชากรมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า แปดสิบสี่ ล้านโดสนะครับ โดยเข็มที่หนึ่งนะครับ จำนวนกว่า สี่สิบสี่ ล้านโดส ของประชากร หกสิบหก ล้านคนนะครับ หรือประมาณ หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในขณะนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ มีวัคซีนเข้ามามากอย่างสม่ำเสมอ และจำนวนของผู้ที่รับวัคซีนนะครับ กลับเริ่มชะลอตัวลง สาเหตุนะครับ เกิดจากที่ประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ที่รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว เหลือเข็มที่รอเป็นวัคซีนทางเลือก หรือว่าไม่ยอมฉีดวัคซีนจากสาเหตุส่วนตัวนะครับ มากกว่า สิบ ล้านคน หรือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และบางส่วนนะครับ เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้บันทึกข้อมูลในระบบของคณะผู้ที่บริหารและผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงสาธารณสุข จึงได้วางแผนกลยุทธ์นะครับ เพื่อเป็นการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุด ช่วยลดอาการป่วยหนักนะครับ และการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยกำหนดเป้าหมายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ภาพรวมนะครับ ต้องฉีดวัคซีนควบคุมประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโดส และมีอำเภอไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ฉีดวัคซีนตามเป้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านนายแพทย์เกียรติภูมิยังมีการกล่าวอีกนะครับว่านอกจากนี้นะครับได้มีการออกแบบในการดำเนินงานเพื่อเป็นการฉีดวัคซีนตามเป้าหมายนะครับ ได้แก่นั่นก็คือการจัดการฐานข้อมูล ค้นหาประชากรนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อื่นๆ และยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน นำเข้าสู่ระบบการที่จะได้รับการฉีดวัคซีน โดยทางอำเภอนะครับไม่น้อยกว่าครึ่งนะครับต้องได้รับการฉีดวัคซีนตามเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับประสานภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายปกครอง องค์กรส่วนท้องถิ่น ชุมชนนะครับและชมรมต่างๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ขอความร่วมมือมวลชนนะครับทุกแขนงนะครับร่วมรณรงค์ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับประชาชนในการฉีดวัคซีน แล้วก็เป็นการมารับการฉีดวัคซีนภายในเดือนพฤศจิกายนจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับถ้ามีการขยายเป้าหมายในการฉีดวัคซีนต่อไปทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้มีการแจ้งแล้วก็ชี้แจงต่อไปด้วยนั่นเองนะครับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ควรที่จะเร่งฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดนะครับโดยปัจจุบันนี้วัคซีนทางเลือกต่างๆเองหรือว่าวัคซีนที่ทางรัฐบาลได้มีการจัดหาเข้ามาเนี่ยก็ได้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะฟังหรือว่าติดตามข่าวสารจากทางพวกเราเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง Facebook Channel กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับวันนี้ผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า